สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้นะคะมี L5018 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถตักนะคะ รถเกษตรเนาะตัวนี้จะเป็นรถตักเกษตรนะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่550,000นะคะ ลูกค้าจะได้บุ้งกี่นะคะ คือตัวนี้ตัวตักแล้วก็ได้ตัวถ่วงด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น L5018 ขายอยู่ที่550,000นะคะ ลูกค้าราคาต่อรองได้นะคะ ตัวนี้เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ ชั่วโมงทำงานก็จะอยู่ที่893ชั่วโมงนะคะ เบาะจะเดิมไม่ขาดนะคะ ตัวนี้ L5018 คูโบต้า ใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ 0636255780 นะคะ แล้วก็ 0630505118 นะคะ ตัวนี้จะเป็น L5018 เป็นรถบุ้งกี่นะคะ ก็คือรถตักเนาะ ตัวนี้เป็นรถเกษตรนะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่550,000นะคะ ตัวนี้ขายเงินสดนะคะ ลูกค้า ราคาต่อรองได้ค่ะ อยากจะให้มาดูนะคะว่าใช้งานได้ปกติไหมเนาะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าตัวนี้ตักขี้วัวขี้ควาย ตักข้าวโพดตักมันได้หมดเลย เครื่องเดิมๆเลยนะคะ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ตั้งอยู่บ้านกกเกลือนะคะ ทางเส้นหลักนะคะที่จะไปเมืองเลยและเส้นหลักที่จะไปขอนแก่นนะคะ ตัวนี้เป็น L5018 นะคะ เป็นรถการเกษตรเป็นรถตักนะคะ ทางร้านขายอยู่ที่ 550,000นะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานค่ะ โอนฟรีนะคะ ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ 0636255780 นะคะ แล้วก็ 0630505118 นะคะ เบอร์สุดท้ายจะเป็นเบอร์ไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาสอบถามเซลล์ได้เลยนะคะ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ขอบคุณนะคะ